เดินทางมารายงานตัวเพื่อเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาเป็นครั้งแรกที่ศาลจังหวัดพระโขนงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนักแสดงสาวแอนนาริสวัย 28 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้ใช้เงินสด 120,000 บาทประกันตัวใน 2 ข้อหา คือขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี และคดีหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนค่ะ จากกรณีขับรถชนร้อยตำรวจโทณภาดลวงบัณฑิตเสียชีวิต เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างไกลเกลี่ยนอกรอบกับญาติของผู้เสียชีวิต และแม้เหตุการณ์จะผ่านมาเดือนกว่าแล้ว แต่สาวแอนนาก็เปิดใจว่ายังเป็นภาพติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ จนไม่สามารถขับรถเองได้ต้องให้คุณแม่ขับให้ค่ะ
ก็ยังมีผวาอยู่บ้างอะไรเงี้ยอยากให้จบแบบที่ว่าโอเคเหมือนกับเราทั้งสองฝ่ายแบบคุยกันแล้วมันตกลงกันได้อะค่ะหวังว่าแบบเขาอาจจะไม่ได้รังเกียจเราอคติเราอยากให้พูดคุยกันแล้วจบรู้เรื่องอะค่ะ
โดยศาลนัดสืบพยานแอนนาริสในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ค่ะ ด้านผู้จัดละครดีกรีนางเอกมากฝีมือแอนทองประสมก็รีบชี้แจงเป็นการด่วนค่ะ กับข่าวลือหนาหูว่าเตรียมยื่นบทนางเอกละครเรื่องสายรุ้ง ที่เจ้าตัวเคยแสดงไว้เมื่อ 18 ปีก่อน ให้นางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาที่แววว่าเตรียมชิ่งหนีวิกหมอชิตมาซบวิก 3 หลังหมดสัญญาปลายปีนี้ค่ะ
อ๋อเออแอนเห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแอนยังไม่ได้ทำการบ้านไปถึงจุดนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่แอบคิดไหมว่าจะให้ใครอะไรยังไง
ยังค่ะยัง
ใจเราอยากร่วมงานกับน้องใหม่ไหมคะ
โอ้ยน้องเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเขาแบบอยู่ตรงไหนแอนว่าใครก็อยากจะร่วมงานกับเขา
มีแอบชวนเขาไหม
โอ้ไม่ได้ชวนเพราะรู้ว่าน้องอยู่ที่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้กติกากันดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ชวน
และงานนี้นะคะสาวแอนก็ยังถือโอกาสปฏิเสธข่าวลือเตรียมควงแฟนหนุ่มเอธินพันธ์ที่คบกันมานานกว่า 14 ปีเข้าประตูวิวาห์ด้วยว่ายังไม่ได้คิด เพราะถึงจะไม่แต่งแต่ความรักก็หวานเสมอค่ะ ทำเอาขำก๊ากเลยทีเดียวค่ะสำหรับสองคุณแม่คนสวยเป้ยปานวาดและหนิงปณิตา ที่ก่อนหน้านี้สาวหนิงโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมว่าเร็วๆนี้สาวเป้ยและคุณสามีอาจจะต้องเลี้ยงลูกสองคนทำเอาแฟนคลับดีใจเก้อเพราะคิดว่าคุณแม่เป้ยจะมีน้องให้ลูกชายแล้วซะอีกจนเจ้าตัวต้องย้ำชัดว่ายังไม่ท้อง 100% ค่ะ
ไม่คิดให้มันเป็นประเด็นเลยนะ แต่คนไปต่อไปเขียนกันเป็นประเด็นเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป้ยยังไงคะท้องไม่ท้องไง
ไม่ยังไม่ได้ท้องแต่ว่ามีคุยกันเรื่องลูกคนที่สองแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ท้องอะไรค่ะ
ตรงนี้วางแผนขนาดไหนละ
ก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะแต่ว่า
ซึ่งตอนนี้นะคะสาวเป้ยก็อยู่ระหว่างเตรียมตัวผลิตทายาทคนที่2ส่วนจะมีข่าวดีเมื่อไหร่เจ้าตัวย้ำว่าจะรีบประกาศให้แฟนๆได้ทราบและร่วมยินดีกับเธอกันอย่างแน่นอนค่ะ